เวลาเล่นหุ้นนะครับ อย่ารีบซื้อนะครับ ให้ใช้เวลานานที่สุดนะครับ ในการตัดสินใจก่อนจะซื้อ แต่ตอนจะขายนะครับ ให้คิดเร็วจะยิ่งกว่าตบยุงอีก คิดให้นานเลย คุณรอไปเถอะ คุณจะรอไปให้ราคามันพร้อมข้อมูลหลักๆได้ นู่นนี่นั่นอะไรให้ทุกอย่างจนคุณมั่นใจแล้วคุณค่อยซื้อ แต่เมื่อซื้อไปแล้ว ตอนที่คุณจะขายคุณกำหนดเป้าหมายไว้เลย ถึงปุ๊บขายจบ แล้วรีบเอาเงินไปลงหุ้นตัวอื่น เพราะว่ากว่าที่คุณจะเอาไปลงหุ้นตัวอื่น คุณต้องแพลนไว้ล่วงหน้าถูกไหมคุณต้องคิดไว้อีก ให้เสียเวลาที่สุดตอนคิดก่อนจะซื้อครับ แต่ให้ใช้เวลาน้อยที่สุดตอนจะขายนะอ่ะ รอบจบแล้ว แล้วตรงนี้ครับ การอ่านค่า ขอย้ำ ขอถามอีกทีนึง ทุกคนอ่านค่าเข้าใจหรือยัง เปลี่ยนราคาปัจจุบันเพื่อที่จะให้ค่าความเสี่ยงไม่เกินสอง และทำให้ค่ากำไรสูงสุด เวลาซื้อซื้อจากราคาที่ต่ำกว่าราคาซื้อแนะนำลงไปเท่าไหร่ก็ได้ ขายให้ขายแพงกว่าราคาขายแนะนำขึ้นไปเท่าไหร่ก็ได้ อย่าซื้อหลังวันที่ควรซื้อที่แนะนำไป และก็ให้ขายทันทีในวันที่ควรขายถูกไหมนะครับ ถ้าหากยังถืออยู่